นี่ครับวัตถุดิบ เรามาทำกัน เอา ดอกอัญชันไปต้ม แล้วแช่ข้าวเหนียวไว้ เอา อัญชันใส่ครับ ต้มเอา น้ำมัน เอาสี อืม แค่นี้ก็น่าจะพอ จุดแก๊ส เอา ให้เดือด จนน้ำมัน ออกแล้วก็ ดอกอัญชัน เปลี่ยนสี เอาน้ำเข้มๆหมดนี่ ได้ที่แล้วครับ โอ้น้ำ สุดยอด ว้าว พอเลยครับเนี่ย ก็ไปล้างข้าว ปิดแก๊ส สาวข้าว เอายางมันออก สักสองน้ำ แล้วก็ไปแช่ เปลี่ยนน้ำ ใช้ผ้าขาวบางครับ พันแล้วก็ กรองก่อน สักหลายๆชั้นครับเนี่ยแปดชั้น ตะกอนเยอะ ตวงครับ ค่อยๆ ตักเอา ไอ้นั่นออกไปแล้วครับ กากมัน เหลือแต่น้ำ นี่ครับเอาจนหมดเลย นี่ครับ เอา พักไว้ให้เย็น ยังร้อนอยู่ครับ นี่ก็เอาซาวมาละ เดี๋ยวเราแช่ ไว้สักคืนหนึ่ง นี่ครับ พอ น้ำเย็นแล้วก็ ใส่เข้าไปเลยครับ แช่ไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวเราก็จะได้ ข้าวสีแปลกๆแล้ว แช่ไว้หนึ่งคืนเดี๋ยวค่อยมานึ่ง อย่างเข้มเลย โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ค่อยหุง ค่อยนึ่งครับ